สวัสดีครับหนุ่มสกลครับคลิปนี้ต่อจากคลิปเมื่อวานที่หนุ่มสกลลงไปนะครับสำหรับแม่หมูที่ใกล้คลอดแล้วเป็นแม่สาวอวัยวะเพศบวมฉีกขาดมีเลือดไหล จะแก้ยังไงสำหรับวิธีแก้ก็คือฉีดวิตามิน เค สาม นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากรักษาหรือว่ามีปัญหาในการเลี้ยงหมูทักหาโทรหาหนุ่มสกลศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นครับหรือว่าทาง Facebook มันหมักยีสต์หนุ่มสกลอาหารลดต้นทุนสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจอาหารลดต้นทุนในการเลี้ยงหมูไม่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือหมูขุนไม่ว่าจะเป็นวัวควายแพะแกะม้าปลาไก่สามารถทักหาหนุ่มสกลได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นครับสำหรับมันหมักยีสต์หนุ่มสกลเป็นสูตรเข้มข้นสามารถช่วยลดต้นทุนค่าอาหารได้เป็นอย่างดี สำหรับมันหมักยีสต์หนุ่มสกลเรามีทีมงานผลิตกันตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหนุ่มสกลมีจัดส่งให้ตลอดเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังสงสัยหรือว่ายังไม่เข้าใจก็ทักมาพูดคุยกันก่อนได้ครับสั่งไม่สั่งไม่เป็นไรหนุ่มสกลยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำครับเรามีทีมงานผลิตกันตลอดเวลาจัดส่งฟรีแถมฟรีเก็บเงินปลายทางสวัสดีครับ